แดมวันนี้มีอะไรให้ดู อ๋อป๊อบคอร์นทำเอง วันนี้จะทำรส คาราเมล นี่เพิ่งทำครั้งแรก มาดูกัน เห็นเขาทำก็อยากทำ แกะไหนก่อน เอ๊ะนี่ ค่ะว้าย ก็จะให้ถ้วยแบบนี้มา มีถ้วยมีกระทะมี ไฟแช็กโอ้เลิศอันนี้น้ำคาราเมลนะ ที่ความบันเทิงเริ่มทำกันเลย พับกล่องเป็นแบบนี้ แล้วก็กด นี่ เอา ให้เป็นแบบนี้นะ นี่นะ แบบนี้ แบบนี้ อะไร เออ อ่านจริงอยู่ นี่แล้วก็จะมีไฟนี่นะ ดีอ่ะ ดี แบบของเล่นแบบดี แต่ว่า ต้องระวังกันนิดนึง อุ้ย แต่ว่ามันแตกอ่ะ ดูดี เขาทำมาแตกอ่ะทุกคน แล้วมันจะปุดๆได้ไงอ่ะ ดูดิ เสียดายอ่ะ เรา มันตรงนี้ได้ไงอ่ะ นี่นะ ไม่เป็นไร นี่สองกล่อง เริ่มเลย ไม่มีตะแกรงนะทุกคน อย่างเงี้ย อันนี้ เอาละเริ่มละเริ่มแตกละ อุ้ย อุ้ย ได้ยินเสียงไหม เอ้ยเนี่ยมันจะเริ่มพองขึ้นตรงนี้เอ้ยเห็นไหม เอ๊ะ สนุกดีอ่ะเอ๊ะ นี่ วิธีดับไฟ เฮ้ยเรามาลุ้นกันทุกคน มาลุ้นกัน น่ากินนะแป๊บนึงนะ ทุกคนเห็นไหมอะแต่ว่าตรงนี้มันแตกตั้งแต่เริ่มแรกนะ เรามาดู อุ้ย หอมไปลั่นห้องเลยอ่ะ นี่นะ ดู เจ๊แดม เออ สูงไป นี่ ทุกคนดูดิป๊อปคอร์นร้อนๆป๊อปคอร์นร้อนๆไหมคะ แค่กล่องละ 35 บาท เนี่ย มันขายได้กำไรไหม ความจริงเอาใส่ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ทำก็ได้นะแต่ว่า เราชอบราด ว่าเราเป็นคนเลี่ยราด <laughs> นี่นะ ไม่ใช่อะไรหรอกเราไม่ชอบหวานอ่ะ นี่นะ บีบใส่ไปเลย นิดหน่อย นี่ ฉ่ำ ซื้อไปทำเล่นกันทุกคนสนุกดี